นี่ไงเดี๋ยวพ่อขึ้นไปส่งก่อน
จริงๆอ่ะเอาอันนู้นนะครับ
โอเคป่ะ ไหวไหมพ่ออยู่นี่โอเคค่อยๆขึ้นไปเดี๋ยวพ่อลองนี้ก่อน แล้วพ่อภูมิขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวพ่อย้ายไปตรงนู้นก่อนแล้วพ่อบอกให้ลงก็ค่อยลงนะโอเคอะโอเคป่ะภูมิ ไป ว้า ไปลูก เดี๋ยวพ่อไอ้นี่นะ รอแป๊บนึง เดี๋ยวรอกัน เออ พี่ถ่ายวิดีโอ เออ
ก็บอกหรือยังว่าให้นอน
พอแล้วบอกแล้วเดี๋ยวภูมิ เอาเลย
ต้องไปลอย
มาเนี่ยภูมิมาเนี่ยตีตีมา ตีมาตีมา ตีขาตีขามาเออ อะไรอะไรมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เออนั่นแหละตีขาตีขา เออ นั่นแหละมา
ดีมาเอ้ยดีแล้ว
เออดีแล้วมาเร็วมาเร็ว มา มามา มาเฮ้ยถือ มาเลยมาเลยมาเลย ไหวเปล่าไหวเปล่า สองนิ้วหน่อยชูหน่อยดิสู้เปล่าสู้เปล่าโอ้ สนุกไหมลูก เหนื่อยปะ พักก่อนพักก่อนแล้วค่อยเอาอีกรอบเนี่ยโอเคไหม อ๋อ สู้ไหม สู้ไหม พักก่อนพักก่อน